สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ เราก็รับรถ PCX คันนี้เข้ามานะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็มีอาการสตาร์ทแล้วดับนะครับ ขับแล้ววูบดับวูบดับนะครับ เราก็ทำการรื้อเครื่องนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็ทำการรื้อฝาดูนะครับ ก็ เปิด ระบบน้ำนะครับ น้ำก็เป็นสนิมอย่างในภาพนะครับ วาล์วรั่วนะครับ ก็รื้อมาอย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็เสื้อมีรอยลูกเบรกนะครับ แล้วก็ ชุดเสื้อชุดลูกนะครับ เคยทำมาแล้วนะครับ วาล์วก็รั่วนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ มีอยู่นิดเดียวนะครับ ประมาณ 0.1 ได้นะครับ แล้วก็ทำการผ่าเครื่อง ซ่อมข้อเหวี่ยงด้วยนะครับ คันนี้ก็คือมีก้านดังนะครับ แล้วก็แกนข้อเหวี่ยงหลวมนะครับ เราก็ทำการ อัดก้านให้ใหม่ เบิกก้านให้ใหม่ ซ่อมแขนข้อเหวี่ยง เบิกลูกสูบให้ใหม่ แล้วก็เสื้อเดิมนะครับ ตอนแรกจะเบิกให้นะครับ แต่คำนวณดูแล้วนะครับ รถใช้งานหนักนะครับ เดี๋ยวลูกจะเบรกนะครับ เพราะรันอิน ไม่น่าไหวนะครับ แล้วก็เราก็เลยทำการเบิก ลูกใหม่ให้ แล้วก็เสื้อไปตีปลอกเหล็กนะครับ แล้วก็ ฝาท่อนบนนะครับ ก็มี รอยถอดออกมาครับ แล้วหัวน็อตหวานนะครับ เราก็ทำการเชื่อมออกมานะครับ พอเชื่อมออกมาเสร็จปุ๊บเราก็ทำการประกอบ แล้วก็ล้างให้ใหม่ทั้งเครื่องนะครับ ล้างทั้งเครื่องนะครับ ย้ำ ก็ล้างทั้ง ภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ แล้วก็ในคลิปที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นการเป่าแก๊สนะครับ เป็นการเป่าแก๊สเพื่อให้ เบ้าขยายตัวเพื่อที่จะเอา ข้อเหวี่ยงประกอบ ได้ปกติ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปกันนะครับ ว่าเข้าไปแล้วก็ข้อเหวี่ยงจะนิ่งเลย แต่ถ้าไม่ใช้แก๊สเป่า เบ้าลูกปืนนะครับ มันจะยัดไม่ได้ครับ ให้ตอกให้ตายก็ เบ้าจะแตกแล้วก็ลูกปืนจะเสียแกนข้อเหวี่ยงจะเบี้ยวนะครับ เราก็เป็นอันนี้เป็นสูตรเฉพาะ ของช่างนะครับ แต่ละคนก็อาจจะใช้วิธีคนละแบบนะครับ แต่ก็คือใช้ความร้อนเหมือนกันนะครับ เราก็ทำการใช้ค้อนยางตอกนะครับ แบบในภาพนะครับ แล้วก็ลูกปืนก็ จะเข้าบ่าพอดีครับ หมุน ข้อเหวี่ยงก็จะนิ่งนะครับ แล้วก็เงียบนะครับ พอเราอัดก้านทำบ่าลูกปืนให้ใหม่หมดนะครับ แล้วก็ทำการประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็ สตาร์ทให้ดูนะครับตั้งรอบเดินเบาให้ใหม่นะครับ ตอนที่มารอบเดินเบาอยู่ประมาณ 1,100 นะครับ ก็จะรถจะติดติดดับดับนะครับ แล้วก็มีอาการวาล์วรั่วด้วย ลูกหลวม ลูกเบรก ลูกเป็นรอย นี้เราก็ทำการ ให้ใหม่ทั้งหมดคือที่เราทำคันนี้ก็คือ 1 นะครับ เรื่องระบบ เสื้อ ลูก ข้อเหวี่ยง สังเกตในคลิปนะครับ ประกอบแล้วน้ำจะนิ่งๆนะครับ เร่งได้ปกติ หลังเราประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็มีไฟโชว์นะครับ เราก็จะเช็คให้ดูนะครับ ว่าไฟโชว์เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็เป็นตัวจับความเร็วนะครับ ก็คือหน้าไมล์นั่นเองนะครับ เข็มไมล์นะครับ เสียหรือเซ็นเซอร์สกปรกนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้รวมอยู่ในการผ่าเครื่องหรือซ่อมเครื่องนะครับ เพราะว่าผมทำท่อน บนท่อนล่างนะครับ อย่างอื่นผมไม่ได้รับงานมานะครับ เช่นไล่ระบบไฟเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ คนละส่วนกัน เพราะว่าผมทำตามงบที่ลูกค้า ที่แจ้งลูกค้าไปนะครับ เราก็ทำการลบให้โค้ดให้ก่อนนะครับ ก็โค้ดก็จะหายนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็คือเดี๋ยวมันก็จะติดอีกนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนเซ็นเซอร์ นะครับ มาสรุปอาการคันนี้นะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับ ก่อนมานะครับ ก็มีอาการสตาร์ทแล้ว ดับนะครับ แล้วก็ต้องกอคันเร่งไว้นะครับ แล้วก็ผมรับแจ้งมาประมาณนี้ครับ ตอนที่ไปรับรถนะครับ เปิดมาครับ ก็จะมี เสื้อเป็นรอยนะครับ เสื้อเป็นรอยลูกเป็นรอยนะครับ ก็เหมือนอาการลูกเบรกครับ แต่ว่าลูกเบรกมันสามารถ ขยับ ขึ้นลงได้นะครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่ติดนะครับ ถ้าติดแล้วมันจะไม่สามารถขยับได้นะครับ อันนี้ก็มีส่วนที่ทำให้ รถไม่มีกำลังนะครับ แล้วก็ส่วนที่2ก็คือวาล์วรั่วนะครับ ไม่ได้ถึงกับรั่วเยอะนะครับ แต่ก็มีอาการซึมๆนะครับ ถ้าไปย้อนดูคลิปนะครับ ต้นๆนะครับ จะมีตอนที่ถอดออกมานะครับคราบเขม่าคราบอะไรจะดำมากนะครับ แล้วก็ มาช่วงกลางๆนะครับ ที่ผมล้าง ให้ใหม่นะครับ ทั้งเครื่องทั้ง ทุกอย่างนะครับ ก็ ผลงานระหว่างก่อนมากับ ตอนทำเสร็จนะครับ จะต่างกัน อย่างมากนะครับ ก็ไปลองกอดูได้นะครับ แล้วก็ส่วนข้อเหวี่ยงนะครับ ก็คือ ผ่าเครื่องออกมานะครับ ปรากฏว่าเจอ ก้านหลวมนะครับ แล้วก็ ลูกปืน ก้านหลวม บ่าลูกปืนเสีย ก็เอาไปเข้าโรงกลึงนะครับ ก็จะมีทำเบิกก้านใหม่นะครับ เบิกก้านใหม่ทำก้านใหม่ อัดก้านใหม่ แล้วก็ ซ่อมบ่าลูกปืนนะครับ ถ้าไม่ซ่อมก็จะใส่ไปแล้วก็ ข้อเหวี่ยงก็จะหลวมนะครับ ก็จะมีอาการดังแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลูกเบรกอีกนะครับ ก็ผมซ่อมในส่วนท่อนล่างก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ประกอบนะครับ ก็ตั้งมาร์กตั้งวาล์วให้ใหม่นะครับ แล้วก็ ตอนก่อนจะตั้งวาล์วก็บดวาล์วให้นะครับ เพราะว่ามีอาการซึมๆทั้งวาล์วไอดีไอเสียนะครับ ก็ทำให้ใหม่แล้วก็หัวเทียนปะเก็น น้ำมันเครื่อง เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ประกอบเครื่องเสร็จเราก็ไล่น้ำนะครับ ไล่น้ำตั้งรอบเดินเบาให้ใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของชุดเครื่อง ส่วนชุดข้าง ผมก็ไล่ข้างตามอาการนะครับ เพราะมีเสียงดังนะครับ แล้วรถลูกค้าก็น่าจะ ใช้งานหนักมาพอสมควรนะครับ ใช้งานหนักมากนะครับ เพราะชุดคลัตช์ เนื้อคาร์ดแทบไม่เหลือเลยนะครับผ้าคาร์ด3ก้อนแทบจะไม่เหลือแล้วก็ส่วนกะโหลกนะครับก็กินลึกไปมากกว่า1มิลนะครับกินลึกไปมากกว่า1มิลอันนี้ก็ ผมจะแนะนำให้ไปเปลี่ยนกะโหลกแล้วก็เปลี่ยนผ้าคลัตช์3ก้อนนะครับแล้วส่วนที่ผม service ในชุดข้างก็คือไล่ข้างให้ก็คือเปลี่ยนชามเดิมนะครับแล้วก็ เปลี่ยนกิ๊บหลังเต่าให้นะครับ3ตัวนะครับของเดิมสึกมากครับทำให้มีอาการหลวมและคอนทำให้เกิดเวลาวิ่งแล้วเสียงดังแล้วก็สายพานนะครับกรอบและแตกลายงานนะครับ ก็ service ในส่วนนี้ให้นะครับไม่ได้ไล่ข้าง open ให้นะครับถ้าไล่ข้าง open งบที่จ่ายมานะครับใน 13,000 นี่ ไม่พอนะครับเพราะ 13,000 นี่รวมทุกอย่างแล้วที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็คือทำเครื่องท่อนล่างผ่าเครื่อง ซ่อมข้อเหวี่ยง อัดก้านใหม่เสื้อลูก ประเก็น หัวเทียนน้ำมันเครื่องไล่ระบบน้ำ สายพาน กิ๊บหลังเต่าแล้วก็ชาม ก็มี ซีลข้างข้อเหวี่ยงนะครับที่อยู่ข้างหลังชามนะครับเพราะว่าตอนผ่าเครื่องก็ต้องเปลี่ยนนะครับไม่งั้นน้ำมันซึม มาเลอะชามชุดข้างแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือประมาณนี้นะครับใน 13,000 แล้วก็เพิ่ม ถ้าผมคิดยิบย่อยนะครับก็ ล้างเครื่องอะไรพวกนี้ ผมก็ล้างเพิ่มให้ไปนะครับเพราะว่ารถลูกค้ามาน้ำมันเครื่องเยิ้มทั้งตัวนะครับ จะบอกว่าทั้งตัวแล้วก็ล้างภายนอกให้อีกนะครับอันนี้ส่วนพวกนี้ผมไม่ได้คิดยิบย่อยให้นะครับก็ถือว่าเป็นงานแถม ให้ลูกค้าทุกคันนะครับเพราะว่าถ้าดูงานคลิปผมก็ส่วนมากนะครับก็จะมีรถ หนักๆมาแบบนี้ทั้งนั้นนะครับไม่มีสภาพดีๆมาทำนะครับก็โดนวางยามาทุกคันครับผมต้องมาตามแก้นะครับถ้า คิดว่าผมทำไม่จบหรือทำไม่ดีครับมองข้ามผมไปได้ครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าผม ทำงานแก้ ในแต่ละรุ่นนะครับก็ มาลองดูคลิปย้อนดูครับมีแต่หนักๆทำที่อื่นมาไม่จบ ผมรับประกันว่าผมทำในส่วนของผมคือเครื่อง สำหรับคันนี้จบแน่นอนแต่ระบบไฟผมไม่ได้ยุ่งครับถ้าลูกค้ามีปัญหาระบบไฟ อันนี้คนละส่วนกับของผมนะครับเพราะลูกค้าจ่ายมาแค่ทำเครื่องนะครับ จะชี้แจงให้ในคลิปเลยประมาณนี้